หลังจากที่ติดตามเรื่องราวกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับซีรีส์ฮีโร่ที่เรียกได้ว่ามาน้อย แต่ส่งพลังไปถึงแฟนๆได้มากพอสมควรเลย เพราะมันเป็นที่พูดถึงทั้งไทยและต่างประเทศกันแบบใกล้ชิด และเจาะลึกอย่างมากกับซีรีส์มูนไนท์ฮีโร่สายเทาที่ได้รับพลังแห่งเทพคอนชู เทพปกรณัมจากอียิปต์ซึ่งโดยในวันนี้ครับหลายคนก็คงจะกดเข้ามาเพราะปกคลิปกันอย่างแน่นอนเลยล่ะนะเพราะจากที่ดูกันมาเนี่ยก็ได้มีคนทำประวัติของเทพคอนชูมูนไนท์หรือทฤษฎีอะไรต่างๆกันไปมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครทำเรื่องราวประวัติ หรือพูดถึง mr.knight หรือผู้พันไก่ทอดโรคจิตคนนี้กันบ้างเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทาง TalelinkStory ก็เลยจะมาขอเล่าเรื่องราวในส่วนของ mr.knight เท่าที่หามาได้ให้มากที่สุดนะ เพื่อคุณผู้ชมและคุณผู้ดูทุกคนแล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปชมกันเลยครับ โดยเรื่องราวของมูนไนท์ฉบับซีรีส์เนี่ยจะมีส่วนเค้าโครงคล้ายๆกับใน comic ซะเป็นอย่างมากเลยนะครับ เช่นเดียวกับ mr.knight ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกตัวตนของมูนไนท์ในการรับหน้าที่แนวสืบสวน หรือตามหาเบาะแสอะไรสักอย่างซะมากกว่า โดย mr.knight เนี่ยจะมี skill ในการช่างพูด ช่างเจรจา และมีไหวพริบที่ดี คล้ายกับ steven grant ที่มีความเป็นหนอนหนังสืออยู่หน่อยๆ mr.knight นะครับปรากฏตัวขึ้นในหนังสือ comic ฉบับแรกๆ แต่จะเป็นในรูปแบบของการร่วมมือหรือ co-op กันซะมากกว่า แต่บทบาทที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นการ reboot มูนไนท์ในปี 2014 โดยรูปแบบชุดเสื้อคลุมสูทแบบกราวใจ ดูมาดเนียบ และเป็นมิตร แตกต่างกับอีกเวอร์ชันที่ทั้งสุขุม เยือกเย็น และโหดดิบ ซึ่งร่างสองร่างนี้เนี่ยก็สามารถสลับกันใช้ได้ในแต่ละสถานการณ์กันไปครับ โดยในฉบับ comic ก็จะเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของ marc spector เองเลย ไม่ใช่ของ steven grant ในซีรีส์ที่ปรากฏออกมาครับ ซึ่งบางครั้งนะครับเขาก็ยังใช้ชื่อว่า mr. spector เสียด้วยซ้ำ โดย mr.knight นะครับสร้างสรรค์ขึ้นโดยนักเขียนที่มีชื่อว่าวาเลน เอลเลสและศิลปินดิแคลนเชลลี่ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ โดย mr.knight เนี่ยจะมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบการท้าตีท้าต่อยสักเท่าไหร่ จึงมักจะมอบหน้าที่นี้ให้กับมูนไนท์ที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าตนเองครับ และนอกจากนี้ mr.knight เนี่ยยังมีบุคลิกความเป็นนักสืบคล้ายๆกับเชอร์ล็อกโฮมอีกด้วย ซึ่งเขาก็จะมีอาวุธอันร้ายกาจนั่นก็คือวาทะท่วงท่า และฝีปากที่โน้มน้าวใจคนได้อย่างอยู่หมัดทำให้เขามักจะได้รับการยอมรับต่อตำรวจ และใครหลายๆคนมากกว่าร่างของมูนไนท์นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ mr.knight ฉบับ MCU นั้นจะค่อนข้างมีความแตกต่างจากใน comic อยู่บ้าง โดยจะใช้เป็นร่างจำแลงของ steven grant ไปเลย เพื่อสื่อถึงความสงบ ความเป็นมิตร และเข้าถึงง่าย แต่การปรากฏตัวของเขานั้นกลับกลายเป็นการสร้างเสียงฮาให้กับคนดูซะมากกว่าที่จะได้เฉิดฉายในฐานะนักสืบและการสืบสวนครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับในฉบับ comic เนี่ยนี่ถือว่าเป็นร่างที่ดีที่สุดที่ได้รับการยอมรับจาก marc spector ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ฉลาดและมีไหวพริบที่สุดของเขาแล้วล่ะครับ และถ้าหากใครที่ได้ดูซีรีส์ Moon Knight ในฉากตอนที่ steven grant พยายามแปลงร่างกายเป็น Mr.knight กันแล้ว เราก็จะได้เห็นอาวุธคู่กายที่ออกมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง นั่นก็คือกระบองที่มีความสามารถในการยืดหดได้ครับ ตามแบบในฉบับของ comic เลย ซึ่งเขาก็ได้นำมาใช้ในการต่อสู้หลายต่อหลายครั้ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในช่วงหนึ่งที่เขาได้รับบทเป็นสายลับเนี่ย เขาก็ยังมีอาวุธปืนลูกดอกพิษ ที่เรียกว่า Nightmare Inducing Toxin หรือถ้าแปลนะครับก็คือยาพิษที่ก่อให้เกิดฝันร้าย ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกต้องหรือไม่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามันก็คืออาวุธชนิดหนึ่งที่ Mr.knight เคยใช้ในการต่อสู้กันมาแล้วนั่นเอง โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าผู้พันไก่ทอดโรคจิตคนนี้เนี่ยไม่ได้มีพิษมีภัยอย่างที่คิดเอาไว้เลย แต่เป็นตัวละครอีกหนึ่งบทบาทที่ทั้งน่ารักและน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Mr. Knight นะครับฉบับคร่าวๆ ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ